เป็นยังไงบ้างก็ง่ายๆอะค่ะ ก็มีคาราโอเกะกันที่บ้านอย่างเงี้ยกับกับเพื่อนๆกับครอบครัวคนที่สนิทเป็นปีที่เหมือนมันเขาเรียกว่าความสุขแบบง่ายๆอะเออแต่มันแบบเออมันอิ่มใจดีอย่างเงี้ยค่ะ Mid life เนาะ <laughs> เออก็จะมีแบบเหมือนตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองค่ะคือปกติก็จะเอ้ยทำงานทำงานอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าเหมือนปีนี้ตั้งใจตั้งใจมีเป้าหมายให้ตัวเองในเรื่องสุขภาพ อยากจะแบบเหมือน
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพใช่ค่ะอยากจะแบบมีสุขภาพที่ที่ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างงี้อยากจะแบบมาซีเรียสเรื่องการดูแลตัวเองมากขึ้น
ของขวัญพิเศษอะไรให้เราไหม
เออ มีเขามีแบบ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆมีนิดหน่อย
เออ ตรงใจเราไหมพี่เบลของขวัญที่เขาแบบ
ก็น่ารักดีค่ะ
ได้
ชิ้นเดียวในโลก
เออ
ไม่ขนาดนั้น <laughs> แต่เป็นอะไรที่เหมือนแบบได้ใช้อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยเป็นแบบสร้อยคอเล็กๆอะไรอย่างงี้
อันนี้คือเราเป็นคนบอกเขาหรือว่าเขารู้ใจเรา
ไม่ได้บอกค่ะ ไม่ได้บอก
อ๋อแต่ว่าเขารู้ใจเราเลยว่าแบบเฮ้ยเบลล่าต้องอยากได้สร้อยสิ่งนี้แหละ
เบลว่าเบลว่าเขาค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะค่อยๆเรียนรู้อะว่าเออแบบเออเราชอบอะไรหรือว่าเราเราใส่อะไรแล้วแบบดูดูเข้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วปกติใส่บ่อยไหมพอได้มาแล้วใส่บ่อย
ใส่ฉ่ำ
แล้วเวลาไม่ใส่เขาถามไหมเวลาไม่ใส่เขาถามเฮ้ยทำไมวันนี้ไม่ใส่
ไม่ถามแต่พอเรารีบใส่เขาแซว
เออ
กลาย
โอ้ใส่บ่อยเลยนะ
กลายเป็นเส้นโปรดเลยไหมกลายเป็นเส้นโปรดของเราเลย
คือมันเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ได้ง่ายๆทุกๆวันด้วยแหละค่ะ ก็เลยแบบเออเขาเห็นเรายังเขาเราแบบไม่ค่อยได้ใส่หรือไม่มี
มีตัวอักษรไหมอักษรอะไรนะ V ตัว V เหรอ
ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีไม่มี
ปีปีนี้ให้เป็นสร้อยคอปีปีไหนจะเป็นแหวนอ่ะ
ต้องไปถามเจ้าตัวเองนะคะ
พามาออกงานหน่อยสิ
มีโอกาสไหมคะพี่พี่นักข่าวมีโอกาสได้เห็นไหม
อยากสัมภาษณ์ทั้งคู่อ่ะ
พี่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 ต้องภาวนาค่ะ พี่
อะไรนะ
พี่พี่ต้องไหว้พระภาวนานะ
คนเขาก็เชียร์กันเยอะไงว่าเหมาะสมกันเหลือเกินคู่
แสดงว่า
อื
นี้
ม
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
เรารู้ไหมว่าคนลุ้นกับคู่เราอะไรแบบนี้
คือก็พอพอเห็นอยู่ค่ะ แต่ก็มันก็ต้องใช้เวลา
แรงเชียร์มันมีผลมากน้อยแค่ไหนอะคะแรงเชียร์จากทุกคน
แรงเชียร์ก็เป็นกำลังใจอ่าแต่ยังไงสุดท้ายแล้วมันก็คือคนสองคนนั่นแหละที่เอ่อจะเข้าใจกันได้แบบหรือว่าลงเอยกันได้แค่ไหน